ราคาผักล่าสุดวันนี้ราคากลางผักล่าสุดวันนี้วันที่26กมกราคม2567กวางตุ้งใบวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้18บาทต่อ kg, กิโลกรัมกรัลำปลีขาวแตงผลวันนี้15บาทต่อ kg, กิโลกรัมกลัลำปลีม่วงวันนี้35บาทต่อ kg, กิโลกรัมกละลำดอก วันนี้12บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีเขียววันนี้7บาทต่อกิโลกร,รมัมกระลำปลีหัวใจวันนี้10บาทต่อกิโลกรัมขนาต้นวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมขนาดยอดวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวลุยวันนี้7บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียวปลีวันนี้10บาทต,อาต่นนทตอกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้30บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักกาดส้อยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งไทยวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งนาวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช่ายวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมขึ้นช่ายฝรั่งวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้45บาบาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้80บาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลัก วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายเขียววันนี้50บบาทต่อก <n ifies> ิโลกรัมใบกุ้ยช่ายขาววันนี้ร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายเขียววันนี้ร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมใบชาพลูวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้วันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัมกระชายซอย วันนี้70บาทต่อก e ิโลกรัมกระชายหัววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมขาอ่อนวันนี้54บาทต่อกิโลกรัมขาแก่วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมขิงแก่วันนี้35บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกสวนหอมวันนี้180บาทต่อกิโลกรัมพริกกระเลียงวันนี้100บาทต่อกิโลกรัม พริกกินดาเขียววันนี้20บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกซุเปอร์ฮอตเขียววันนี้45บาทต่อกิโลกรัมพริกซุเปอร์ฮอตแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าเขียววันนี้32บาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าแดงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวัน <itious> น <Deadpool, S 2> ี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าเหลืองวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้ร10บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้45บาบาทต่อกิโลกรัมถั่วพู วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเต้าวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาหวานวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมลูกน้ำเต้าวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมบวบเลียมวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้30บาทต่อกิโลกรัมชะอม วันนี้20บาทต่อกรมดอกแค่วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้10บาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้7บาทต่อกิโลกรัมมะระขีนกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะระจีนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดขั้ววันนี้55บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วง วันนี้16บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้32บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสะดิ้งวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เตาวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดา วันนี้1ิบบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปาะวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอแลนด์วันนี้28บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้10บบาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันน enfin the okay. ี้24บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝากอ่อนวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้280บาทต่อมัดดอกสลิดวันนี้400บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมผักหวานป่าวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมยอดผักปลังวันนี้7บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลาอากวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมหนอไม้ฝรั่งเขียววันนี้120บาทต่อกิโลกรัมหัวเชยเท้าวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยมัดจุกวันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมแครอทไทยวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่ไทยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์ลิกวันนี้1บาท50ตังค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้2บาท30 umas, ตังค์ต่อลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้3บาท10 umas, ตังค์ต่อลูกเห็ดกระด้างวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้ร40บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้120บบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสด วันนี้130บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็กวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้50บาทต่อกิโลกรัม